ที่ไปกินแตงโมเป็นน่ะ เพราะยาลีอะไร หิวโมโหหิว บอกบอกยาลีเลยบอกแม่ซื้อแตงโมมาเลยลูกนึงผ่าครึ่ง ทำทำ ใส่ถุง ขุดน้ำแข็งบดลึกๆแล้วกบแล้วก็ห้ามตัก มา เทพไหม แต่มีอยู่ตอนนึงน้ำแข็งบดไม่ได้ฝัง อ่าใส่ไว้ในตู้เฉยๆปิดไม่เย็นโอ้โหกลับมาโมโหใหญ่เลย ไม่กินเลย ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกลูก
ป้าแตงโมกินนี่ไม่ไม่ลอย
อร่อยกรึบกรึบดี
ไม่บอกไม่กิน มันละลายกับท้องอ่ะ
แล้วแค่เป็นต้นขึ้นในท้องนั้นแหละ
มันไม่ย่อยนะ มันขึ้นจริงๆเหรอ
อืม จะขึ้นยังไงแล้วมันจะออกมามันก็ ไม่นั่นแล้ว
อืม งอกแล้วนะ
เนี่ยกินได้หมดแล้วเนี่ย
เออ เป็นผลไม้ที่กรมข้าราชการอนุรักษ์มาก